เป็นวันนี้แหละขึนไหนเดี๋ยวก็ลงกหทัสบวอนจันดีดีเแม่นในเมืองมันดินอีจันก็มีวิธีอย่างเรเขาเห็นจะได้กับปดักโอ้โหีบเ็กเลนะแนยาใาทไม่มแล้วมันซือแล้วมันก็เขามากเลยีถลาดลอที่ลอง้องเฮืออยู่โน่นเนีะยจำได้ปะเคยมาเคยมา ทะเลมันอยู่พุ่นก็ผมหมว่มาเซ็นซัสเลือดไหมที่ตังนี้เนาะเลือดไหมเยอะเลือดไหมหลายเลยเนี่ยโอ้เหมือนจำอะไรได้เนาะจำได้แล้วตอนนี้ตอนนี้กลายแม่แม่รู้รู้บ่ตอนเนี้ยค่อยบ่ได้เป็นไกด์แล้วตอนเนี้ยไอ้หนูเป็นไกด์แทนแล้วนี่ ตอนนี้มันบทโบ้โห่เฝาอย่างนั้นเองมันตองมืดตึ๊บแล้วตอนนี้รู้สึกว่าตอนนี้เหมือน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 ว่าไม่ได้อยู่ในกัมพูชานั่นน่ะไอเออไอ่ มันอยู่ในสัญจรเหมือนอยู่ในจีนนั่นนั่น่เหมือนอยู่ในจีนเพราะว่าตึ๊งใดญ่เขียนภาษาจีนหมดเลยนี่เคยเนี่ยนี่คาสิโนเยอะเลยโอ้คาสิโนนี่คาสิโนคาสิโนว้าวนะเข้าไปไปบปล่าเปนท่องแล้วเปล่นสิรินเนาะเป็นว่า ินบอมบอนทองมีคาสิโนใหญ่ได้ไหมโอ้โงั้นงั้นงันสิไ้ครับจ้ขึ้นบกขึ้นต้ก็ขับไปอยากไล่ออกมาอางนนอเป็นผู้เข้าข้ววะตอนไปขี่รถเด็กแตอนนมอยงยังตัตเปลาตัวนี้ยังไ่เนาะ บ้าแม่ตึกคาสิโนกันนี่ตึกนี่ชเมิเอนี่ก็คาสิโนกันได้นี่ยเป per มาร์เก็ตคาสิโนซ่แล้ก็เอเปอร r มาร์เก็ตอ e r มาร์เก็ต้อกนอตันน่ะเจอยังคอนนบล็คยนึกยากตรนีานาจะซื้ัน้ท่าชเอนมเอะนี่ แต่ถ้าไปที่ร้านร้านเฟิร์นงินรมเงินก็มที้อยแปดพันเก้าคาินโนเลยสามสิบนาทีหยู่ในเมืองเลยนะสปอร์ตคาสินนะแต่ว่าไพ่มากดินยูบอนให้ขอบไหนม่วองมันกมันก็คนตต้งมาดินเนะ